Over the edge, feel like I'm floating through the air. The pain I felt is paid for, all is said and done. Oh, I am restricted, fixed upon the web. I need to kick the habit that my mind is breathing in. Break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless. Burning the bridge that keeps us. I'm here and I'm feeling fearless. Exaggerated, that's what you assume. The story's over now, I must conclude. I am conflicted, watching where I step still, hanging in the balance. Not the life I want to live, I want to take it all. Standing tall, fear outweighed the person you are. Oh, break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.
อ่าขอทดสอบเสียงสักครู่ครับหนึ่งสองสามสี่ห้า เบานะเหมือนจะเบาอยู่นะ เบานะเหมือนจะเบาอยู่นะ ทดสอบหนึ่งสองสามทดสอบ โอเค ผมว่าไม่เบาแล้วล่ะ ผมได้ยินละ ผมได้ยินเสียงตัวเองละ ดู live chat ไปด้วย โอเค น่าจะได้แล้ว เดี๋ยวไลฟ์ไปก่อน ตอนนี้สองทุ่มครึ่งนะครับ เวลาเดิมของผม แต่ว่าเปลี่ยนวันเนาะ ปกติผมมาไลฟ์วันพุธเนาะ แต่ว่าเมื่อวานพอดีขัดข้องทางเทคนิคนะครับ วันนี้ก็จริงๆก็ อาจจะติดขัดเล็กๆน้อยๆอยู่ก็เลยมาช้านะครับ ปกติต้องมาสองทุ่มครึ่ง สัปดาห์นี้ไม่มีข่าวอะไรที่จะต้อง อัปเดตน่าสนใจนะครับ แต่ว่า มันจะมี อ่า อ่า นี่ตารางออปชั่น ตารางนี้นะครับ ที่ผมบอกว่าสัปดาห์นี้ผมมาไลฟ์เนี่ยครับ วันที่ ยี่สิบห้า กันยานะครับ แต่ว่า จะสังเกตว่าตารางวันสัปดาห์นี้ยังไม่มีอะไร อ่า สัปดาห์หน้าวันที่ ยี่สิบเก้า สามสิบ นะ ก็เป็น อ่า ออปชั่นหมดอายุ รายไตรมาสนะครับ วันที่ สามสิบ แล้วก็สิ้นเดือนด้วย เอ่อ นั่นแหละ เพราะงั้นผมเลยมองว่า เอ่อ ราคาต่างๆช่วงนี้ยังไม่ค่อยน่าเล่นนะครับ แต่ว่าถ้าผ่านสัปดาห์หน้าไปได้เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นสัปดาห์ที่น่าเล่น สังเกตก็คือสัปดาห์หน้าเนี่ย พอออปชั่นหมดอายุ quarterly quarterly นะครับ ก็คือรายไตรมาส แล้วก็เป็นวันสิ้นเดือน อ่า สัปดาห์ถัดไปนะครับ ก็จะเป็น สัปดาห์แรกของเดือนยังไม่มีอะไร สัปดาห์ที่สองของเดือนก็จะมี non farm นะครับ ก็น่าจะเป็นวันที่สิบ อันนี้ อันนี้ผมเดาคร่าวๆนะ วันที่สิบน่าจะมี non farm นะ แล้วก็ อ่า แปด เอ ดี พี สิบ non farm แล้วก็ อ่า ประมาณช่วงกลางๆเดือนจนถึง อ่า ประมาณเนี้ย สิบห้า ยี่สิบสอง น่าจะมี ซี พี ไอ อันนี้ผมไม่ชัวร์ ต้องเปิดตารางดู ซึ่งสัปดาห์หน้าไม่ต้องห่วงเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตอีกทีนะครับ กลางสัปดาห์ เออ วันนี้ก็ถือว่ามาพูดคุยกันแล้วกัน ไม่ได้เจอหน้ากันนานนะ อืม ก็จะไล่จาก สเต็ปเดิมก่อนนะครับ ตั้งแต่ Aussie นะครับ เริ่มตั้ง ผมจะเริ่มตั้งแต่หุ้นเนาะ หุ้นเหมือนเดิม แล้วก็ มา commodity ต่างๆนะ ส่วน Forex จะดูเป็นคู่คู่ไป ไม่ได้ดูทุกคู่นะครับ แล้วก็เอ่อคู่ไหนที่สำคัญก็จะดูคู่นั้นเป็นหลัก ที่ที่เอ่อผมเห็นว่าผมสนใจแล้วกัน มาดูตัวแรกก่อน ออสเตรเลียนะครับ เราจะเห็นว่าตอนนี้เป็นเทรนขาขึ้นแบบชัดเลยเนาะขาขึ้น แต่ทีเนี้ยขาขึ้นของมันเนี่ยจบรอบละเออตรงเนี้ยจบรอบละนะ ตรงนี้จบรอบแล้วนะครับสำหรับ ความคิดผมนะ จบรอบละ ทีนี้ก็รอแค่รอบถัดไปนะว่าจะลงต่อได้แค่ไหนนะครับ อืม อันนี้ยังดูเป็นสามวันใช่ไหม ก็ถ้าเข้าไปซูมดูย่อยๆอีกทีหนึ่ง นี่ก็เป็นแนว เรียกได้ว่าเป็นแนวรับแล้วกัน อืม คิดว่าน่าจะหลุดนะ น่าจะหลุด อืม หลุดตรงนี้ได้ก็น่าจะยาวนะครับ อืม เคยลงมาแย่รอบหนึ่งแล้ว เนี่ย มา test รอบหนึ่งกลับขึ้นไป test รอบสองกลับขึ้นมาไม่ถึงไหนนะครับ ลงมาอีกนะครับ ก็มีโอกาสหลุด หลุดลงมาก็มี channel ข้างล่างให้เล่นเหมือนเมื่อสักครู่อะอีกไกลเลยนะ เมื่อกี้ zoom out อะมันคือสามวันเนาะ เนี่ยพอ zoom in เข้ามาเป็นสี่ชั่วโมงอะจะเห็นว่าขอบล่างอะที่เราดูอะมันไกลมากเลยนะ ประมาณไทยๆมาก็ประมาณ เจ็ดพันหกร้อย เออ เนี่ยประมาณขอบเนี่ย กินระยะเวลากี่วันก็ก็ขอดูหน่อยนะ ผมบางทีผมอาจจะดูไกลไป แต่ว่าขอดูเป็นแบบ guideline หน่อยแล้วกัน ไม่ได้ดูนานนะดูเป็นวัน สามร้อยวัน หนึ่งปี ประมาณหนึ่งปี ก็คือตั้งแต่ เอ่อ ไตรมาสสี่ จนปีนี้จนถึงไตรมาสสี่ปีหน้านะครับ ตลาดไม่น่าจะ ไม่น่าจะดี นี่จากมุมนี้ จากมุมมองภาพนี้นะครับ อ่า แต่ว่านี่เขามองเป็นไตรมาสปัจจุบันก่อนนะ ก็คือน่าจะเอาไม่อยู่แล้ว แต่ประ ประเด็นคือมันจบไตรมาสสามเนาะ สัปดาห์หน้าก็น่าจะโชว์ผลประกอบการกันนิดนึงนะครับ เพื่อเรียกลูกค้านะ ก่อนที่จะทุบอะไรก็ว่ากันไปสิ้นเดือนนะครับ อันนี้คือแผนของผมนะ ออสเตรเลียน หลุดตรงนี้ก็คือน่าจะ น่าจะหลุดยาวไม่มีอะไรมารับเลย หลุดได้ยาวๆเลยนะครับ แต่ แต่ แต่ถ้าตรงนี้เอาอยู่นะครับ ก็มาเล่นตรงนี้ เออ มีกรอบให้เล่นนะ กรอบประมาณนี้ มีโซนให้เล่น ถ้ามันจะยื้อก็เต็มที่ได้จะยื้อได้ภายในกรอบนี้ ก็จะเป็นแบบ คิว เอ็ม นะครับ ยึกยึกยักยักในนี้แล้วก็ทุบลง ได้ยินเสียงชัดเจนดีเนาะ ไม่ได้เข้าไปดูเลย โอเค ถ้าสมมุติเข้าในกรอบนี้ก็ อ๋อ เครื่องมือ เครื่องมือ เออ เนี่ยน่าจะ อ่ะ เต็มที่ก็ประมาณนี้ อืม อ่า คร่าวๆ คร่าวๆ ต่อไปฮ่องกง ก็อย่างที่ผมบอกอะว่าใกล้แล้วเหมือนกันนะครับ วันนี้เวฟสุดท้ายแล้วเวฟห้า เออ เวฟห้าแล้ว ก็เนี่ยขึ้นมาเนี่ยเฉียงขึ้นมาเลยนะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรน่าซื้อเลยนะครับฮ่องกง เนี่ย เป็นขาขึ้นก็จริงอยู่ เป็นขาขึ้นก็จริงอยู่นะ แต่ว่ามันขึ้นไปเวฟสุดท้ายแล้ว เนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ก็คิดว่าน่าจะจบประมาณนี้แหละ สองหมื่นแปดพัน เต็มที่นะ ถ้าไม่น่าจะเกินเนี่ย อืม แต่จริงๆอ่ะ มันก็สัญญาณมัน มัน มันฟ้องแล้ว มันฟ้องมาแล้วว่ามันอยาก มัน มันอยากจะลง อืม สัญญาณมันฟ้องแล้วแหละ ตรงเนี้ย อืม นิเคอิ นิเคอิก็เหมือนกัน ในนี้เข้าสู่เว็บสุดท้ายแล้ว เออ เออ เข้าสู่เว็บสุดท้ายแล้ว อืม ดอลลาร์ก็ ติดแนว น่าจะขึ้นต่อ ดอลลาร์น่าจะขึ้นต่อ โอเค เซตถึงจุดพอดีมั้งเนี่ย อันนี้วาดไว้เล่นๆ ไม่ได้ชี้ชวนนะ สำหรับเซต เพราะว่าเป็นตลาดไทยผมไม่ได้ยุ่ง แต่นี่คือภาพที่เห็นนะ สำหรับเซตห้าสิบ ที่ผมเห็นนะ มี harmonic ตรงนี้ เนี่ย harmonic กับ ศูนย์จุดห้า เนี่ย ประมาณนี้ ศูนย์จุดแปด ศูนย์จุดหกหนึ่ง โอเค เนี่ยสวยเลย นะครับ อืม น่าสนใจ เสร็จก็พร้อม ก็พร้อมจะทุบแล้วแหละ แสดงว่าสถาน สถานการณ์ต่างๆ น่าจะยังไม่ดีในระยะ ระยะค่อนข้างจะยาวไหม ก็ประมาณ อืม หนึ่งปี หนึ่งปี สองปี หนึ่งปี อืม หนึ่งปีนะครับ เป็นขาลง กลับเป็นขาลงละ เอ่อ โอ้ silver ใกล้ถึง ห้าสิบ แล้ว อ่าโอเค แดกตามสูตรนะครับ ตามสูตรใครเล่นตามสูตรผมก็กำไรละ ต่อไปก็ ตรงนี้ไม่หลุดนะครับ ตรงนี้ไม่หลุดมีโอกาสเด้งเด้งทะลุ channel นี้นะ แต่ถ้าติดติดอีกรอบนึงเนี่ย น่าจะลงอีกยาวอยู่ เออ ต้องลุ้นตรงนี้ ตรงนี้นะครับลุ้นตรงนี้ โอ้ ปวดมือใช้ไม่คล่องเลย ลุ้นให้เด้งไม่เกิน สองหมื่นสามพันเจ็ดร้อย อ่ะประมาณนี้แล้วกัน เออถ้าเด้งไม่เกิน สองหมื่นสามพันเจ็ดร้อย ก็น่า sell หรือไม่ถ้าใคร sell มาแล้วก็มีโอกาสลุ้นไปต่อ new low นะครับ เออนี่มุมมองแดก น้ำมัน ไม่เป็นไหนอะ กาแฟ ติดละลงต่อ อืมคร่าวๆก็มีเท่านี้แล้วก็จะมี silver ผมมองไว้ที่ห้าสิบไม่ถึงดีแล้วก็ทุบลงละ ก็ เป็นไปได้ว่าอาจจะยังไม่ให้ถึงนะครับส่วนทองคำก็ตามที่บอกอะว่า มันพร้อมจะกลับเป็นขาลงแล้วนะครับที่ผมบอกว่ามีสัญญาณแล้วกลับตัว แต่ว่าอย่าลืมว่าสิ้นเดือนนะครับ มันอาจจะยังไม่กลับปุบปับ ต้องระวังสัญญาณตรงนี้ อันนี้แท่ง panic เนาะที่คุยกันในกลุ่มว่ามีแท่ง panic ก็คือแท่งนี้ แทงขึ้นมานะครับ ก็ทุบมารอบหนึ่งเด้งกลับไปใหม่แล้วก็ทุบลงมาเด้ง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 ติดตรงนี้น่าจะทุบต่อ อืมติดพอดีแล้วก็ทุบต่อ ตรงนี้เป็นไส้ที่ผมบอกวันนั้นนะครับว่าเนี่ยน่าจะขึ้นมาเก็บไส้นี้ให้หมด ให้มิดไส้นี่คือตรงนี้ทุบนี้เก็บปึ๊ดเรียบร้อยขา sell ยังไม่ยอมนะครับก็ไถต่อไถต่อกระแทกปึ้ง ขา sell หายแล้วตรงนี้เริ่มหายเริ่มบางแล้ว อืมพอทุบมาเสร็จปุ๊บ ไอคนที่มอง sell เนี่ยเริ่มมอง buy แล้วเพราะว่าเอ๊ะมันกระแทกไปแล้วใช่ไหมโดนโดนเสร็จลงมาเนี่ยมันน่าจะขึ้นแล้วแหละมันน่าจะสี่ อะไรนะมันน่าจะ สามพันแปดร้อย แล้วแหละเออเนี่ยมันน่าจะ สามพันแปดร้อย แล้วแหละอ่าเด้งสักทีนึง เอ้ยยังไม่ถึงว่ะทุบลงมา คนซื้อไปมันเอ้ยน่าจะ สามพันแปดร้อย แล้วแหละเด้งไม่ถึงว่ะแล้วก็ทุบลงมานะครับ อืมจนสุดท้ายก็เป็นขาลงพวกนี้ก็ก้อนนี้ก็ติดดอยไปเนี่ยก้อนเนี่ยทั้งก้อน ติดดอยไปนะครับ ติดดอยไปไปบายซะบาบายซะสูงเลยไงอืมไปซื้อซะสูงเลยก็ติดดอยไปไอ้ก้อนเนี่ย ทองก็ลงต่อแค่นั้นเองไม่เห็นไม่มีอะไรยากนะครับ อืม คิดว่ายังลงไม่หลุด ตรงนี้นะ อืม เพราะว่าอะไรนะ เพราะว่ารอดูปิดไตรมาส แต่ว่าจริงๆอ่ะ จะบอกว่าปิดไตรมาส ก็ไม่น่ามีผลอะไรแล้ว เพราะว่าอย่างที่ผมเอาให้ดูอะ จี ดี เอ็กซ์ กับ จี ดี เอ็กซ์ เจ เนาะ เนี่ยหุ้นเมืองเนี่ย อี ที เอฟ ขึ้นมาขนาดนี้แล้วนะครับ เท่าตัวจากวันนั้นที่ผมบอกว่า สามสิบห้า เนี่ยเห็นไหม ตอนนี้ สามสี่ สามห้า เนี่ย ขึ้นมา เจ็ดสิบสอง แล้ว เออ ก็ถือว่ากำไรผลประกอบการนี่คือแบบ โอ้โห นี่มหาศาล แล้วนี่ก็ตั้งแต่ให้ดูเนี่ย สามสิบห้า เนี่ย ขึ้นมา เก้าสิบสาม นะ มหาศาลมากเลยนะครับ กำไรตรงเนี้ย เขาก็คงจะ ช่างมันแล้วแหละ เออ ขึ้นมาเรื่อยๆเลยนะ อืม เอ่อ ผมจะ ช่วงหลังเนี่ย ช่วง ช่วงนี้ผมอาจจะไลฟ์แค่แบบสั้นๆ เฉพาะตัวที่ผมแบบ เทรดแล้วสนใจแล้วกัน ตัวอื่นไม่ได้สนใจผมก็จะไม่ได้เล่านะครับ ก็ไปเรื่อยๆไป อืม Ethereum น่าจะเป็นขาลงแล้ว นี่เป็นจุดพูละ เส้น curve เส้น curve เนี่ยจุดพูละ ถ้าลงทีก็คือ new low พันหนึ่งอะ อี ที เอฟ เหลือพันเดียว จาก สี่พัน อะ อืม สี่เท่า ภาพนี้ผมเห็นบ่อยนะ อืม อืม ทองคำเนาะ บอกไปแล้วเนาะ ทองคำ ก้อน ก้อนขาบายก็ติดดอยตรงนี้ไป นะ ต้องลุ้นให้หลุดตรงนี้ก่อนนะ ถ้าไม่ ถ้ามันไม่หลุดเนี่ย คนอาจจะมองว่า เอ้ย ซื้อแล้วกัน ติดตรงนี้นะ คน คน บางคนอาจจะมองว่า เฮ้ย ติด ก็จะกลายเป็นแนวรับใหม่แล้วที่ประมาณ สามพันเจ็ดร้อยยี่สิบ นะ ซื้อซะหน่อย อะไรเงี้ย แล้วก็ไปติดดอยกัน ก้อนใหญ่ๆตรงนี้สักนิดนึง แล้วก็ทุบ ทุบ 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 เรื่อยๆ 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 เริ่มนะครับ เรื่อยๆ เริ่มนะครับ แต่ว่าตอนแรกนี้จะมีโซน ถ้าเป็นโซนที่ค่อนข้างแบบ อืม มีนัยสำคัญนะนะ ก็น่าจะเป็น โซนนี้ โอ้หาไม่เจอเว้ยเครื่องมือ เออ โซนนี้ โซนนี้ เป็นโซนที่ ดูน่าจะมีความสำคัญอะไรบางอย่าง อืม ประมาณ สามพันหกร้อย อ่ะ ง่ายๆกลมๆ เนี่ย โซนเนี้ย สามพันหกร้อย ยี่สิบ ก็ได้ อืม ประมาณนี้นะครับ โอเค สัปดาห์นี้ก็ของผมจบเท่านี้แหละ วันนี้ก็มาทดสอบไลฟ์ด้วย แล้วก็อย่าลืมสัปดาห์หน้า เอ่อ สิ้นไตรมาส สิ้นเดือน สัปดาห์ถัดไป Non-Farm นะครับ ค่อนข้างสำคัญ สัปดาห์นี้ชิลๆ แล้วก็พักผ่อนนะครับ เงินเดือนออกแล้ว ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะครับ เอ่อ ยังไงก็อย่าลืมรักษาสุขภาพด้วยสำคัญที่สุดเลย ถ้าสุขภาพดีก็หาเงินได้ยาวๆนะครับ เพราะงั้นสุขภาพสำคัญที่สุด นะครับ ก็ขอให้ทุกท่าน เทรดดีมีสติมีกำไรทุกท่านด้วยนะครับ เจอกันใหม่วันพุธหน้านะครับ สวัสดีครับ